รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารเวลาดีๆแบบนี้นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งทางช่อง 11 เราจะมาพบกันแบบนี้พร้อมกับเรื่องราวอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่เข้าไปดำเนินการในการพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงนะครับถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็รู้สึกภูมิใจและเต็มใจนะครับแม้ว่าพื้นที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานนั้นจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่บนพื้นที่สูงหรือว่าภูเขาที่มีความลาดชันก็ตามนะครับแต่ว่าทุกคนก็มีความรู้สึกดีๆนะครับในการที่จะเข้าไปถ่ายทอดให้คำแนะนำคำปรึกษากับสมาชิกเพื่อให้การบริหารงานสหกรณ์นั้นสามารถดำเนินการต่อไปได้และสามารถให้บริการกับสมาชิกทุกคนอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับการทำงานอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์นั้นจะต้องมีการปฏิบัติงานอย่างไรจึงจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของพี่น้องชาวไทยภูเขาวันนี้รายละเอียดทั้งหมดรายการของเรามีมาให้ได้ติดตามแน่นอนครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายของพื้นที่การผลิต มีความหลากหลายของพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ โดยยิ่งในเขตพื้นที่โครงการหลวง ซึ่งถือว่าเป็นประชาชนกลุ่มที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนา และแก้ปัญหาเป็นพื้นที่เฉพาะที่สามารถดำเนินการด้วยกิจกรรมต่างๆ ต่อเนื่อง โครงการหลวงโดยพื้นที่โครงการหลวงนั้นได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานับ10 ปีนะครับ 40-50 ปีของการพัฒนา มีการพัฒนามาเป็นลำดับเพื่อแก้ปัญหาการตั้งถิ่นฐาน แก้ปัญหาอาชีพ แก้ปัญหาเรื่องการทำอาชีพที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม เพื่อหันมาทำอาชีพที่ถูกต้องและเหมาะสมรวมทั้งลดการเคลื่อนย้ายของประชากร การดำเนินการของโครงการหลวงระยะเริ่มต้นนั้นต้องให้ความช่วยเหลือและดูแลพี่น้องสมาชิกภายใต้โครงการไซต์งานต่างๆด้วยการเล็งเห็นประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากระบบของการสหกรณ์ จึงได้นำกระบวนการสหกรณ์นั้นเข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาเพื่อลด ภาระที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องกับพี่น้องสมาชิกในพื้นที่โครงการหลวงต่างๆเพราะวิธีการสหกรณ์นั้นจะบอกให้สมาชิกที่ร่วมกันเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์นั้นต้องช่วยเหลือกันให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือตนเองแก้ปัญหาให้กับตนเองแก้ปัญหาให้กับชุมชนด้วยหลักวิธีการของการรับผิดชอบร่วมกันขององค์กร งานส่งเสริมสหกรณ์ในเขตพื้นที่โครงการหลวงจึงได้ดำเนินการมาเป็นระยะระยะ โดยมีกิจกรรมสำคัญที่กรมเองต้องรับผิดชอบร่วมกันรับผิดชอบในการพัฒนาดังกล่าวเช่นให้มีการสร้างโรงเรือนอเนกประสงค์เพื่อใช้ในการเป็นที่ทำการของสหกรณ์เป็นที่รวบรวมผลผลิตเป็นที่รวบรวมของปัจจัยการผลิตที่จำเป็นต้องใช้มีการพบปะประชุมหารือกันระหว่างนักวิชาการกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการความช่วยเหลือและความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานของสหกรณ์ นอกเหนือจากนั้นการสนับสนุนให้การสร้างโรงเรือนพลาสติกเป็นองค์ประกอบหลักในการที่จะให้สมาชิกมีโอกาสที่จะผลิตพืชผักหรือดอกไม้ในเขตพื้นที่สูงและมีความเหมาะสมในการควบคุมคุณภาพและควบคุมอุณหภูมิต่างๆเหล่านี้จะเป็นผลดีกับสมาชิกของสหกรณ์และที่สำคัญจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่อยู่บนที่สูงหรือในเขตรับผิดชอบของโครงการหลวง และที่มากกว่านั้นก็คือจะได้มีโอกาสรับใช้ในเบื้องพระยุคลบาทที่ได้ทรงดำริไว้ที่จะพัฒนาคนบนที่สูงนะครับให้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งและสามารถที่จะทำรายได้เลิกการปลูกฝิ่นหรือปลูก พืชอื่นที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความเป็นอยู่ของประเทศไทยแก้ปัญหาโดยรวมทั้งหมดเป็นสิ่งที่กรมเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสทำงานภายใต้โครงการหลวงส่งเสริมสหกรณ์ในเขตพื้นที่โครงการหลวงและจะมีการพัฒนาต่อเนื่องเพื่อความเป็นดีอยู่ดีของพี่น้องสมาชิกนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของงานส่งเสริมสหกรณ์ที่กรมเสริมสหกรณ์รับผิดชอบอยู่อีกมากมายทั้งสหกรณ์ทั้ง7ประเภทนะครับอาจจะบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าสหกรณ์บางประเภทที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลยทำไมกรมเสริมสหกรณ์ต้องรับผิดชอบดูแลด้วยนั่นคือเพราะเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องงานสหกรณ์ที่กรมเสริมสหกรณ์ต้องรับผิดชอบดูแลทั้งหมดซึ่งผมจะได้มีโอกาสนำมาเสนอรายละเอียดในบางช่วงบางตอนของรายการนี้ต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ซอธารารัตน์ปาลานะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้ซอก็มีนัดกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์พี่บรมัตถ์ทิพกนก เพื่อร่วมเดินทางไปยังสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงหนองเขียวจำกัด การทำงานส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวง จะแตกต่างจากสหกรณ์ในพื้นที่ราบอย่างไร ตามกันมาเลยค่ะ พี่บรมัตถ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้พี่บรมัตเนี่ยช่วยเล่าความเป็นมาของสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่โครงการหลวงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2512 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้เสด็จประพาสนะครับในพื้นที่สูงในเขตจังหวัดเชียงใหม่ทางภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เล็งเห็นว่าประชาชนนะครับและเกษตรกร ชาวบ้านเนี่ยได้มีการบุกรุกทำลายป่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการปลูกพืชเสพติด เยอะนะครับ
อืม
ก็เลยก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการเพาะปลูกพืช
ค่ะ
ทดแทนพืชเสพติดนะครับ และหยุดในการ ที่จะเข้าไปทำลายป่าบุกรุกป่านะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ทดแทนให้กับเกษตรกรนะครับในพื้นที่สูง คราวนี้ในส่วนของเมื่อมีเกษตรกรเข้ามาหรือชาวบ้านเข้ามาปลูกผักกับโครงการหลวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ในฐานะที่เป็นคณะทำงาน
ค่ะ
นะครับ ส่วนหนึ่งของ ทางโครงการหลวงเนี่ยก็ได้เข้ามานะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ซึ่งจะต้องเข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของปัจจัยการผลิต วัสดุอุปกรณ์การเกษตรนะครับ
อืม
และเรื่องของเงินทุน เมื่อปีพุทธศักราช 2536 เนี่ยนะครับ เราก็ไม่มีก่อตั้งสหกรณ์ขึ้นมานะฮะทั้งหมด 9 แห่ง ซึ่งก็เป็นสหกรณ์เล็กๆนะครับสมาชิก
ค่ะ
ในแต่ละสหกรณ์ก็อยู่ที่ 20 คนถึง 30 คน
อืม
นะครับเงินทุนก็ยังน้อยอยู่ นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เริ่มที่จะมีการสนับสนุนเรื่องเงินทุนต่างๆ ให้กับสหกรณ์
แล้วใครเป็นคนให้ความรู้ให้กับเกษตรกรเนี่ยคะ
ก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เราก็จะมี ทีมงานนะครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริม
อ๋อ
เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับ เข้ามาส่งเสริมทุกพื้นที่
ค่ะ พี่บรมัตคะ สหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงเนี่ยแตกต่างจากสหกรณ์ในพื้นที่ราบยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับมีความแตกต่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงเนี่ยนะครับ คนที่เข้ามาเป็นสมาชิกหรือเกษตรกรที่เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์นั่นแหละจะเป็นเกษตรกรที่อยู่พื้นที่สูง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีหลากหลายชนเผ่า การปลูกพืชก็มีความแตกต่าง ในพื้นที่โครงการหลวงนั้นจะปลูกพืชเป็นพืชผักเมืองหนาว ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการหลวงเองเนี่ยเราก็อยากจะให้มีการปลูกพืชที่แตกต่างจากพื้นราบอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าบนพื้นที่สูงปลูกพืชผักที่
อืม เหมือนกับคนที่พื้นที่ราบ
ไปเหมือน ใช่ ก็จะทำให้ตลาดล้น แต่ถ้าหากว่าเราไปปลูกในพืชเมืองหนาวนะครับก็จะเหมาะสมกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในพื้นที่สูงนั่นแหละจะมีการดำเนินงานตามแผนการผลิตที่โครงการหลวงเขากำหนดไว้
ค่ะ
นะครับ แต่ในพื้นราบนั้นก็สามารถที่จะปลูกได้ตามตลาดที่เขาไปจำหน่ายเองนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามีการทำงานร่วมกันยังไงกับเจ้าหน้าที่โครงการหลวงบ้างคะ
ครับผมในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่นะครับ ก็ต้องเข้ามาประสานงาน
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ของโครงการหลวงนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากการกำหนดแผน ในการเข้ามาสนับสนุนและส่งเสริม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิต เรื่อง ของอาชีพนะครับเรื่องของรายได้ของเกษตรกรนะครับแล้วก็ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ยครับเข้ามาเป็นคณะทำงานในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
นะครับการประสานงานในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการกำหนดแผนและเป้าหมายพื้นที่ที่เราจะต้องเข้าไปส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ที่ปลูกผักกับโครงการหลวงนะครับเราก็จะต้องคัดคน
ค่ะ
เข้ามาเป็นสมาชิกคัดสมาชิกเกษตรกรที่มีความพร้อมนะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ ทางโครงการหลวงเองก็จะพัฒนาในเรื่องของความพร้อมในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรถึงค่อยจะเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับมาถือหุ้นในสหกรณ์นะครับแล้วก็มาใช้บริการกับสหกรณ์ตามที่แผนที่ได้กำหนดไว้กับมูลนิธิในการออกพื้นที่ร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์กับเจ้าหน้าที่โครงการหลวงนะครับเราก็จะเข้าไป ให้ความเข้าใจนะครับส่วนในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ก็จะเข้าไป ในส่วนของ ให้ความรู้ในเรื่องของอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์
ค่ะ
นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่โครงการหลวงก็จะเข้าไปให้ความรู้ทางวิชาการทางเทคโนโลยีในการเพาะปลูกพืชนะครับอีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือไปร่วมกันในการที่จะไปให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอุปสรรคในการให้ความรู้สหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงยังไงบ้างคะ
ครับผมในช่วงแรกนะครับเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะครับเนื่องจากว่ามีความหลากหลายของชนเผ่านะครับภาษานั่นนะสำคัญมากนะครับรวมถึงวัฒนธรรมประเพณีของเขาด้วยนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความพยายามเข้าใจนะครับในส่วนของภาษาเขาด้วยบางแห่งเนี่ยนะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องวาดรูปให้ นะครับเพราะว่าภาษาไทยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับภาษาเมืองก็ไม่รู้เรื่องอีกนะครับบางแห่งเนี่ยก็จะใช้ภาษาไทยใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับเป็นภาษาหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ทางฝ่ายส่งเสริมเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาคลุกคลีกับสมาชิกนะครับไม่มาเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะครับในเรื่องของชนเผ่าในเรื่องวิถีชีวิตก็จะไม่สามารถที่จะเผยแพร่นะครับประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์นั่นนะครับเราต้องเน้นให้กับสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้ได้ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการประสานงาน นะครับเนื่องจากในพื้นที่เองเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่มี ใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะครับติดต่ออะไรก็ไม่ได้นะครับต้องใช้วิทยุนะครับหรือจะต้องมาเดินทางมาเองเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของถนนหนทางนะครับก็ลำบากเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่มีถนนที่สะดวกนะครับการคมนาคมขนส่งก็ยังไม่สะดวกนะครับถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาถึงยุคอีกยุคหนึ่งก็คือเราก็สามารถที่จะเข้ามา
ค่ะ
ซึมซับนะครับในเรื่องของอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์ได้นะครับและอีกช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงที่เยาวชนนะฮะรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถที่จะสื่อสารได้เพราะเนื่องจากว่าเขาได้เรียนรู้มาแล้วนะครับมีการศึกษานะครับ ในสหกรณ์ในช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นสหกรณ์ที่มีเยาวชนรุ่นแรกๆนะขึ้นมาเป็นผู้บริหารสหกรณ์นะครับมาเป็นคณะกรรมการสหกรณ์มาเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันเนี้ยการส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงอะค่ะแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นสหกรณ์เล็กๆนะครับยังไม่เติบมันยังไม่โตเท่าไหร่นะครับเงินทุนก็ยังมีน้อย
ค่ะ
ที่เงินทุนของสหกรณ์มีน้อยก็เนื่องจากว่ารายได้ของ สมาชิกยังมีน้อย
ค่ะ
นะครับผักที่ปลูกก็ยังน้อยชนิดนะครับและการคมนาคมขนส่งเนี่ยในเรื่องของผลผลิตเนี่ยก็ยังลำบากอยู่นะครับแต่มาในยุคหลังเนี่ยนะครับทั้งตัวของสมาชิกเองก็ได้รับ การศึกษานะครับรู้ภาษาเพราะฉะนั้นสมาชิกเมื่อมีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์มาออมทรัพย์กับสหกรณ์ได้มาเพิ่มหุ้นกับสหกรณ์ได้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการแบ่ง นะครับลักษณะของสหกรณ์ออกในพื้นที่โครงการหลวงนะครับ เราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกคือสหกรณ์ที่สามารถพึ่งตนเองได้ นะครับว่าพึ่งตนเองได้นั่นก็คือว่าไม่ต้องพึ่งพาเงินทุนจากภายนอกแล้วนะครับระดมทุนภายในของตัวเองได้นะครับมีพนักงานเป็นของตัวเองนะครับตัดสินใจอะไรเองได้หมดนะครับแต่ว่าเราเพียงแค่ไปเสริมแค่นั้นเองนะครับให้เขาได้อยู่ในกรอบของระเบียบและข้อบังคับของสหกรณ์นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือสหกรณ์ที่ยังต้องพึ่งพาเรานะครับเราต้องเข้าไปส่งเสริมไปแนะนำไปสอนนะครับให้กับสหกรณ์นะครับเพื่อที่ให้เขาเดินต่อไปได้ในวันข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสหกรณ์ที่ยังไม่มีพนักงานของสหกรณ์นะครับอีกส่วนหนึ่งคณะกรรมการก็กำลังเรียนรู้ ในเรื่องของการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์รวมทั้งพนักงานราชการก็ต้องเข้าไปช่วย
ค่ะ
นะครับทางส่วนเราเนี่ยพนักงานราชการก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการจัดทำบัญชีของสหกรณ์ส่วนเจ้าหน้าที่ส่งเสริมก็จะคอยไปแนะนำส่งเสริมให้กับคณะกรรมการและสมาชิกในการบริหารจัดการสหกรณ์นะครับว่าควรจะดำเนินการไปในทิศทางไหนนะครับอีกส่วนหนึ่งคือสหกรณ์ที่ไม่สามารถพึ่งตนเองได้เลยและก็ประสบปัญหา
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับฝ่ายส่งเสริมเองก็ต้องเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจให้เขาอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงหนองเขียวจำกัดนี่เพิ่งเริ่มต้นเราถือว่าจัดอยู่ในประเภทที่3 นะยังพึ่งตนเองไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องค่อยๆมา
ค่ะ
ส่งเสริมนะครับแล้วก็กิจกรรมของสหกรณ์นะครับก็จะต้องเริ่มเพียงแค่กิจกรรมเดียวนะครับคือการจัดหาปุ๋ยมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกหลังจากนี้อีก2ปีเราก็จะขยับขึ้นไปนะครับให้เขามีการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่ออย่างอื่นด้วยนะครับการแปรรูป การบริการนะครับให้พัฒนาขึ้นเท่าเทียมกับ ประเภทที่1นะครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปพูดคุยกับคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงหนองเขียวจำกัดกันเลยนะคะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวจะพาไปพบกับเลขาของสหกรณ์นะครับพี่ปันปันเนาะครับเพราะว่าพี่ปันปันเนี่ยเป็นแกนนำของสหกรณ์นะครับจะได้เล่าให้เราฟังว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการให้เราช่วยเหลือนั้นมีอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ปันปันคะหนูอยากทราบว่าชาวบ้านที่เนี่ยได้มารวมตัวกันเป็นสหกรณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จากหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเป็นสมาชิกของโครงการหลวงก่อนแล้วพวกเราเนี่ยปลูก ไม้ผลแล้วก็ไม้ดอกแล้วก็ผัก แล้วปลูกสามอย่างเป็นก็เลยเป็นรวมตัวกันเป็นสหกรณ์ขึ้นมา
ในส่วนของสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงหนองเขียวจำกัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเริ่มมาจากกลุ่มธรรมชาติก่อนกลุ่มเตรียมนะครับช่วงนั้นก็แค่ระดมหุ้น นะครับแล้วก็ทางโครงการหลวงเองเนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพด้านการเกษตรนะครับช่วงนั้นเนี่ย โครงการหลวงเนี่ยเขาจะจ่ายปุ๋ยจ่ายเคมีเกษตร ทุกอย่างให้กับเกษตรกร แล้วก็ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เข้ามาส่งเสริม นะครับทางโครงการหลวงก็ผ่องถ่ายกิจกรรม
ค่ะ
ให้กับสหกรณ์ซึ่งเป็นในเรื่องของการจัดหาปัจจัยการผลิตมาจำหน่าย ในช่วงแรกก็จะเป็นปุ๋ยนะครับให้กับ สหกรณ์ ได้ดำเนินการในการบริหารจัดการเองก่อนในส่วนของอาคารอเนกประสงค์เนี่ยก็คือทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จัดสรรงบประมาณนะครับเพื่อก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับสหกรณ์ในอนาคตก็คงจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆนะครับที่จะผ่องถ่ายให้กับทางสหกรณ์เนี่ยได้ดำเนินบริหารจัดการเอง นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในชุมชนนะครับแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต
ค่ะ พี่ปันปันคะแล้วอย่างนี้ชาวบ้านในที่นี้นี่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
มีกลุ่มหนึ่งก็คือปลูกไม้ผลแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ผักแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม้ดอกแต่พื้นที่ที่เนี่ยมันแรงมากก็เลยปลูกผักไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นไม้ดอกกับไม้ผลเนี่ยได้ดี
ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับก็มีการจัดสรรงบประมาณด้านการ ก่อสร้างโรงเรือนพลาสติก
ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงแรกนี้เรายังไม่สนับสนุนเพราะเนื่องจากว่าต้องให้เขาได้ดำเนินการ ในเรื่องของปุ๋ยก่อน นะครับเมื่อเก่งแล้วเนี่ยเมื่อสามารถดำเนินการได้เองแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสนับสนุนให้อีกนะครับในอนาคตก็ต้องค่อยๆพัฒนาครับ
ขอขอบคุณพี่ปันปันและพี่ปรมัตถ์มากนะคะที่เสียสละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นภาพการทำงานการพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงกันแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ปันปันและพี่ปรมัตถ์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญพบกับพี่ป๊อปต่อเลยค่ะ
ขอบคุณน้องซอสมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นเรื่องราวดีๆนะครับในการพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวง ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจและการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์กับคณะกรรมการสหกรณ์ที่จำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย เพื่อนำไปสู่แนวทางความสำเร็จนั่นเองนะครับแน่นอนที่สุดครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังไม่ได้จบแต่เพียงช่วงนี้เราจะไปต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์จะพาไปชมกิจกรรมที่เกิดจากการรวมพลังของพี่น้องชาวไทยภูเขา ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องชาวสหกรณ์ก่อให้เกิดกิจกรรมดีๆ อย่างป่าชาวบ้าน ป่าสหกรณ์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่รณรงค์ให้สมาชิกและประชาชนทั่วไปในพื้นที่โครงการหลวง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงโดยการปลูกป่าในพื้นที่ของตนเอง และสามารถนำไม้มาใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งจะสามารถลดการลักลอบตัดไม้จากป่าธรรมชาติได้ค่ะ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ส่งเสริมและกระตุ้นให้เกษตรกรในพื้นที่สูงตระหนักและเห็นความสำคัญของคุณค่าจากการพึ่งพาตนเองและธรรมชาติอย่างยั่งยืนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่จึงจัดกิจกรรมการปลูกป่าภายใต้โครงการป่าชาวบ้านป่าสหกรณ์ขึ้น ซึ่งเมื่อวันที่ 25-27 กรกฎาคม 2556 ได้มีการปลูกป่าภายใต้โครงการดังกล่าวนะคะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประกอบด้วยสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงปางหินฝนจำกัด สหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงแม่แฮจำกัด และสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงหนองเขียวจำกัด ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่มีเป้าหมายในการปลูกต้นไม้รวม 100,000 ต้นค่ะ
ประโยชน์ของป่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็สามารถที่จะนำมาใช้สอยในครัวเรือนได้ในอนาคตนะครับซึ่ง ไม้ที่เราปลูกนะครับก็เป็นไม้โตเร็วนะครับและชาวบ้านก็สามารถที่จะช่วยกันดูแลรักษานะครับนำมาใช้สอยสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของหัตถกรรมนะครับไม้แกะสลักต่างๆหรือคิดจะเอามาสร้างเป็นบ้านเรือนนะครับที่อยู่อาศัยก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต
คุณผู้ชมคะกิจกรรมป่าชาวบ้านป่าสหกรณ์นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วนะคะยังทำให้เราได้เห็นพลังความสามัคคีและการเอื้ออาทรของพี่น้องชาวสหกรณ์ที่มีต่อชุมชนที่ตนอยู่อาศัยอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกนั้นอย่าลืมกลับมาติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหลวงถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับในการก่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรสมาชิกโดยเฉพาะกับพี่น้องชาวไทยภูเขานะครับที่เป็นการส่งเสริมการทำงานแบบรวมกลุ่มตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตการจัดจำหน่ายและการประกอบอาชีพแบบยั่งยืนครับที่สำคัญก็คือเป็นการวางรากฐานประชาธิปไตยที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเรื่องอื่นๆสำหรับพี่น้องชาวไทยภูเขาได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายแบบนี้คงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามานะครับเพื่อที่จะมอบเสื้อสวยๆเป็นของที่ระลึกส่งมอบกลับไปให้ถึงที่บ้านนะครับวันนี้2ท่านที่เราคัดเลือกมานะครับฉบับแรกครับเป็นไปรษณียบัตรจากคุณปทุมพรโรจนะฉัตรวิไลจากอำเภอเมืองราชบุรีนะครับตำบลคูบัวเขียนมาบอกว่ามีโอกาสติดตามรับชมรายการของเรามาตลอดแม้ว่าจะเปลี่ยนเวลามาเป็น6 โมงเช้าก็ได้มีโอกาสชมทุกครั้งนะครับชอบทุกช่วงรายการนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรายการที่น่าสนใจที่จะสามารถนำประโยชน์ต่างๆที่ได้จากรายการนำไปพัฒนาผลงานตัวเองให้ดีๆยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่นำเสนอสิ่งดีๆตลอดมาก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วย ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีคุณสวนีคงคูณเขียนมาบอกว่าเคยติดตามรายการรับชมรายการของเราอยู่บ้างก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ารายการมาเช้าไปนิดหนึ่งนะครับถือว่าเป็นรายการที่ดีมีสาระอยากให้มีรายการแบบนี้ตลอดไปขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับนี้และทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามาถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานของเราที่ผลิตรายการทุกๆคนนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วม